อืมแซ่บเพื่อนๆเปรี้ยวกำลังดีแล้วจ้ะ
ฝ่าเบื่อกันเด้อจ้ะมื้อนี้ก็สิมาคั้นส้มผักตามฤดูกาลอีกแล้วจ้ะนั่นก็คือกระเทียมป่านั่นเองจ้ะอาต้อยก็ไปเก็บมาหลายมื้อแล้วจ้ะเพิ่งสิมีเวลาได้คั้นเนาะอาต้อยก็ป่วยไปอยู่มื้อสองมื้อเนาะจ้ะเนาะเพิ่งสิแข็งแรงจ้ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการคั้นกันเลยเนาะจ้ะเฮาก็สิมาลงมือคั้นกันเลยเนาะจ้ะอาต้อยก็ใส่เกลือลงไปจ้ะบ่ต้องย้านเค็มเด้อจ้ะเพราะเดี๋ยวเฮาก็ต้องมาล้างออกอยู่ดีจ้ะเฮ็ดคือเก่าจ้ะโอ้ยอาต้อยลืมบอกไปเนาะอาต้อยก็มีมื้อนี้สิเฮ็ดสูตรกับน้ำซาวข้าวด้วยจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ให้เฮ็ดเป็นอันใส่กับอันน้ำซาวข้าวของข้าวเหนียวหมูเต่าเอาต้อยมาเขาไว้อะนะนึกจะกินข้าวเหนียวบกม่วงมาเขาถิ่มไว้ก็เลยใส่น้ำอันเขามาของข้าวเหนียวนี่แหละจ้ะบัดนี้สูตรน้ำเขามาจ้ะบ่เปลี่ยนใจจ้ะค่อยๆขยำก็จ้ะกระมังมันหน่อยเนาะเอาต่อยค่อยๆคั่นละเดี๋ยวจะมาเพิ่มเอาจ้ะช่วงนี้ผู้ใดไปเก็บกระเทียมป่าเนาะก็ระวังกันแน่เด้อจ้ะเพราะว่าอาต่อยสังเกตบางช่วงต้นเดือนเมษาเนาะปลายเดือนมีนาแล้วล่ะจ้ะที่เขาเริ่มโผล่โต๊ะคู่เหมือนเนาะคู่แฝดดอกเขาสิเป็นคล้ายๆระฆังนะจ้ะดอกเขาขาวเป็นอันช่อหอยลงงามอยู่จ้ะช่อไอ้ดอกก็จะเป็นพวงๆนะจ้ะไอ้ต้นคู่เหมือนนะจ้ะต่อจะค่อยเพิ่มบ่ได้ตัดเลยลืมตัดต้นกระเทียมตัดให้มันสั่นลงแน่นะจ๊ะเนาะกินยาวๆหลายยามไปทายก็ลำบากเด้อมันเพิ่นขยำบ่ละเอียดนี่ <laughs> คันเว้าแล้วไปพุ่นแล้ว <laughs> ปกติอาต้อยสิอันชอบเอาต้นแก่ๆเขามาดองจะเพราะว่าหยังกินเขามันสิแห้งแน่น่ะจ้ะเพราะช่วงที่เขาออกดอกแล้วเนาะอาต้อยก็บ่ได้ไปเก็บอีกแล้วจ้ะบ่แน่ดอกอาจสิลองไปเก็บดอกเขาเนาะเห็นอันห้องนึงเพิ่นเก็บเพิ่นเก็บดอกอันต้นนึงนี่เพิ่นเก็บไปสองสามอันจ้ะแล้วก็เหลือดอกนั้นติดต้นไว้นะเพราะตอนแรกอาต้อยย้านมันสูญพันธุ์จ้ะอย่าฝ่ารำคาญอาต้อยเด้อเสียงอาต้อยอาจสิอู้อีนิดนึงอาต้อยใส่อันแมทไปเนาะแมทผ้าย่านน้ำลายมันกระเด็นลงจ้ะ เพิ่มอีกจ้ะเดี๋ยวก็เบิดละ คั้นแล้วมันก็ได้บ่หลายดอกจ้ะเพื่อนๆ ค่อยๆเพิ่มลง ใส่เกลืออีกนิดตอนคั้นเดี๋ยวต้องย่านเข้มดอกได้จ้ะเธอเขาใส่เกลือลงไปพอเดี๋ยวไปล้างออก เพราะช่วงนี้ตอนจะบ่ค่อยกล้าไปเก็บกระเทียมป่าแหละย่านไปเก็บอันใบคูแฝดเขาติดมานำน่ะนะ เพราะมันเกิดไกลๆกันเลยจ้ะ เพราะข่าวออกมาทุกปีเลยจ้ะว่า ฝรั่งน่ะไปเก็บ เสียชีวิตก็หลายบาง ที่ออกใหม่ๆนี่ก็สองคนบ่จ้ะ คั้นไปเรื่อยๆจ้ะ นี่จะเอาตอยกระใส่เขานุ่มประมาณนี้จะเห็นบ่ น้ำเขียวๆเขาออกมาเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวอาต้อยก็เสือไปล้างเนาะจ้ะล้างเอาน้ำเขาออกล้างเอาความเค็มออกแหละเดี๋ยวจังสิมาคั้นต่ออีกรอบนึงเนาะจ้ะ ค่อยล้างน้ำใส่มันเขียวออกอีกว่าจ้ะนี่เป็นน้ำที่สามจ้ะ นี่ก็สิล้างไปน้ำสุดท้ายแล้วจ้ะ เนี่ยก็สิมาเริ่มเติมเกลือกันจ้ะ อาต้อยก็กะเอากะเอาเด้อเพื่อนๆจ้ะ อาต้อยใส่กับประมาณ สองช้อนโต๊ะก่อนจ้ะ อาต้อยใส่ อายิโนโมโตะลงไปน้ำเด้อจ้ะพอใหญ่สู้จ้ะมันแซ่บตรงนี้ล่ะจ้ะผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะแล้วอาต้อยสิใส่ น้ำส้มสายชูลงไปน้ำจ้ะนี่คือเคล็ดลับจ้ะผักเข้าจะได้กรอบจ้ะ หนึ่งช้อนโต๊ะจะใส่ลงไปจ้ะ อันนี้คือเคล็ดลับที่อาต้อยมาแบ่งปันด้วยจ้ะ แม่จะเฮ็ดแกงส้มถ้าอาต้อยอยากให้ผักกรอบเนาะหรือแกงปลาแกงหยังก็ตามอาต้อยสิเติมน้ำส้มไปนิดนึงจ้ะ นี่คั่นเข้าอีกครั้งนึงจ้ะ เนาะชิมเอาว่าเฮาสิเอาเค็มประมาณใดเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าอ่อนเค็มก็บ่ดีจ้ะเพราะว่าส้มผักเฮามันสิเน่า ส้มผักมันจะเน่านะคะ ปาดเว้าไทยคือคือได้บัดนี้ แต่ละเพื่อนๆช่วงนี้ไปเก็บกันระวังกันนะต้อยอยากเตือนอีหลีจะห่วงจ้ะได้ข่าวคนไปเก็บมา กินเนาะเสียชีวิตก็มีจ้ะคู่เหมือนคู่เหมือนของเขานี่ มันเป็นดอกไม้ได้จ้ะมันสิออกช่วง หน้าหิมะตกก็ออกจ้ะ ตามห้างห้างขายดอกไม้ก็มีขายด้วยจ้ะไอ้คู่เหมือนคู่แฝดของอันนี้เดี๋ยวต้อยชิมก่อน อืมเข้มแล้ว เค็มกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวต่อยใส่น้ำซอกเข่าเลยจ้ะ คั่นอีกนิดนึงจ้ะ ซอกเข่าลงไปจะข้นหน่อยนิดนึงจ้ะ อันนี้เป็นน้ำมาเข่าของข้าวเหนียวด้วยจ้ะเด้อ พอกันนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมันสิหลายโพด เป็นน้ำซอกเข่าของข้าวเหนียวหรือว่าของข้าวเจ้าก็ใส่ได้เบิดจ้ะ เดี๋ยวต่อยจะลองชิมน้ำก่อนนะจ๊ะนะว่าเข้มบ่ ถ้าที่มันสีอ่อนเข้มจ้ะ ต่อยเติมเกลืออีกนิดนึง นิดนึงพอนะใส่เกลือลงไปอีกจ้ะ โอ้แต่ละนี่จ้ะ กระปุกโหลของเราเด้อจ้ะ เอาต่อยก็จะบรรจุเลยจ้ะกระปุกโหลเนี่ยเอาต่อยก็ล้างแล้วก็ลวกน้ำร้อนสะอาดเลยจ้ะ ไม่ได้ตัดเส้นมันยาว งัดลงไปจ้ะ อันนี้อาต่อยก็สิดองไว้ประมาณอาทิตย์หนึงก็ได้กินละจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จังสิค่อยมาเซ็ตเอาเนาะโต๊ะเปื้อนสร้างมันจ้ะ ตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งเพื่อนๆแค่ได้กลิ่นก็หอมละจ้ะ เทน้ำเขาลงไปจ้ะ ป๊าฝีมือเนาะเป๊ะเลยจ้ะ ก็ใส่พริกลงไปน้ำด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราเอาต่อยใส่พลาสติกจ้ะผู เพราะนี่เอาต่อยบ่มีฝาจ้ะฝามันเป็นสนิมเนาะเอาต่อยแล้วเอาไปกิน ผูขึ้นแน่นๆจ้ะตั้งรัดไปอีกรอบนึงจ้ะ กันลมก็เข่า หลังจากที่อาต้อยบรรจุเสร็จเรียบร้อยเห็นบ่หิ้วได้เลยจ้ะขวดนี่สบายสบายจ้ะได้อีกเจ็ดมื้อได้จ้ะอาต้อยก็สิมาเปิดกระปุกชิมให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าว่าเคล็ดลับการที่อาต้อยใส่น้ำส้มสายชูไปหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ผักสิกรอบปานใดเนาะจ้ะเนาะแล้วจะมาเปิดพร้อมกันเนาะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดเลยจ้ะปุ๊บเสียงลมมันดันแทนแทนเพื่อนๆจ้าเบิ่งแน่สีสันเขาว่าต่อยอยากให้ได้กินกันเนี่ยหอมหอมมาเปิดพร้อมเพื่อนๆเลยเด้นี่เบิ่งสีเขาเนาะเดี๋ยวจะมาตักใส่จานกันจ้ะเพื่อนๆต่อไปนี้ก็สิซิมแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าเบิ่งสีสันเขาจ้ะสีเขางามอีหลีแล้วต่อยสิซิมแล้วเด้ออืมผักกรอบมากเลยจ้ะโอ้กัดพริกเข้าไปเผ็ดอืมแซ่บเพื่อนๆเปรี้ยวกำลังดีแล้วจ้ะเจ็ดมือเนาะอืมกินเสร็จแล้วกัดพริกเข้าไปนั่นเพื่อนๆแซ่บมากๆเลยจ้ะถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมเด้อเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยนะจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักจะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า